สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูปออีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปอมีความรู้เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพย มาฝากนักเรียนทุกคนค่ะ
สำนวนไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือ สำนวนที่เป็นสุภาษิต สำนวนที่สองคือ สำนวนที่เป็นคำพังเพย
สำนวนไทย คือ ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ เพื่อให้ผู้รับได้ไปตีความทำความเข้าใจด้วยตนเองอีกชั้นหนึ่ง ตัวอย่างสำนวนไทยค่ะ
หมายถึงอะไรคะ คนที่มีฐานะต่ำต้อยพอได้ดิบได้ดีก็มักแสดงกิริยาอวดดีลืมตัว
เกร็ดความรู้ สำนวนนั้นมีอยู่ในภาษาพูด ก่อนที่จะมีภาษาเขียนเกิดขึ้นในสมัยสุโขทัย เช่น ไพร่ฟ้าหน้าใส ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว สำนวนที่เป็นสุภาษิตมีลักษณะเป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัด แต่มีความหมายชัดเจนลึกซึ้ง มีคติสอนใจ หรือความจริงเกี่ยวกับความคิดและแนวปฏิบัติ เช่น แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร เป็นสำนวนที่เป็นสุภาษิต มีลักษณะเป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัด แต่มีความหมายชัดเจนลึกซึ้ง มีคติสอนใจ หรือความจริงเกี่ยวกับความคิดและแนวปฏิบัติ ตัวอย่างสำนวนที่เป็นสุภาษิต ข้อ 1 ปากเป็นเอกเลขเป็นโท หมายถึง การพูดจาและการคิดคำนวณนั้นสำคัญ ข้อ 2 สอนหนังสือสังฆราช หมายถึง สั่งสอนคนที่มีวิชาความรู้มากกว่า สำนวนไทยที่เป็นคำพังเพย เป็นสำนวนที่เป็นคำพังเพย มีลักษณะคล้ายสุภาษิตและเกือบจะเป็นสุภาษิต แต่ไม่ได้สอนใจหรือให้ความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้โดยตรง เป็นคำกล่าวที่มีลักษณะติชม ตักเตือน หรือแสดงความเห็นอยู่ในตัว คำพังเพยลึกซึ้งกว่าสำนวน แฝงข้อคิดคำสอน จำไว้นะคะเด็กๆ ตัวอย่างสำนวนที่เป็นคำพังเพย เช่น ดูช้างให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ กินบนเรือน ขี้บนหลังคา เรามาเล่นเกมเกี่ยวกับสำนวนไทยกันค่ะ
5 พยางค์นะคะ ไม่ไว้อะไรคะ ตัดญาติโดยเด็ดขาดไม่มีเยื่อใยอีกต่อไป เด็กๆคิดว่าสำนวนนี้คืออะไรคะ เด็กกลัวไม่ไว้ใย เด็กกลัวไม่ไว้ใยเอาเก่งมากค่ะ
ข้อ 2 มีกี่พยางค์คะ
สี่พยางค์เขาให้มาก็คือคำว่าผี กลุ่มที่สองตอบว่าอะไรคะ
คนดีผีคุ้ม
เก่งมากเอาปรบมือให้กลุ่มที่สอง อ่ะต่อไป
ข้อ 3 คาหนังคาเขา หมายถึงจับได้ขณะกำลังกระทำผิดหรือมีของกลางอยู่ที่ตัว ข้อ 4 ฆ่าควายเสียดายพริก หมายถึงทำการใหญ่แต่กลัวหมดเปลือง จึงทำให้งานเสีย ข้อ 5 ใจดีสู้เสือ ทำใจให้เป็นปกติเมื่อต้องผจญกับสิ่งที่น่ากลัว ข้อ 6 วัวหายล้อมคอก ของหายแล้วจึงเริ่มป้องกัน เรื่องเกิดขึ้นแล้วจึงคิดแก้ไข ข้อ 7 มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ไม่ช่วยแล้วยังเกะกะขัดขวางการทำงานของผู้อื่น ข้อ 8 จับปลาสองมือ มุ่งจะเอาให้ได้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน ในที่สุดไม่ได้สักอย่าง ข้อ 10 เข็นครกขึ้นภูเขา การทำงานที่ยากลำบากเกินความสามารถของตน ข้อ 11 น้ำลดตอผุด เมื่อหมดอำนาจความชั่วที่ทำไว้ก็ปรากฏ ข้อ 12 จับปูใส่กระด้ง ยากที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้ ข้อ 13 สีซอให้ควายฟัง สั่งสอนแนะนำคนโง่ มักไม่ได้ผลเสียเวลาเปล่า ข้อ 14 รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ทำไม่ดีหรือทำผิดแล้วไม่รับผิดกับโทษผู้อื่น ข้อ 15 หาเหาใส่หัว รนหาเรื่องเดือดร้อนมาสู่ตนเอง ข้อ 16 ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ความสวยงามเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่ง ข้อ 17 ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกัน ข้อ 18 ขว้างงูไม่พ้นคอ จัดการสิ่งอันตรายไม่พ้นตัวจนเดือดร้อน ข้อ 19 ขวานผ่าซาก โผงผางไม่เกรงใจใคร ข้อ 20 ขิงก็ราข่าก็แรง
เก่งมากเอาปรบมือให้ตัวเอง
ของฝากจากครูให้หนูคนเก่ง คือใบงานเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพย อย่าลืมทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ